นะคะในบทเรียนที่2นะคะ งานศิลปะภาพปะติดจากกระดาษนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมา แล้วเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูน้ำจะพานักเรียนไปทำงานศิลปะภาพปะติดจากกระดาษนะคะ ในหัวเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ศิลปะพาเพลินบทที่ 2 นะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างงานชนิดนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ นักเรียนจะต้องมีกระดาษนะคะ กระดาษเปล่าหรือกระดาษ A4 กระดาษวาดรูปที่เป็นกระดาษสีขาวล้วนนะคะ และ 2 ก็คือกระดาษเทปกาวนะคะ เทปกาวนี้เอาไว้ทำอะไรก็ให้นักเรียนนำมาแปะขอบของกระดาษ เพื่อยึดให้กระดาษคงที่ไม่เคลื่อนไปไหนนะคะ และต่อไปก็กาวนะคะ เป็นกาวแท่งหรือเป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ต่อด้วยกรรไกรนะคะ นักเรียน แต่กรรไกรคุณครูจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ถ้าไม่มีความจำเป็นนะคะ เพราะว่ามันอาจเกิดอันตรายได้นะคะ แล้วก็ ดินสอ นะคะ ดินสอใช้สำหรับในการร่างภาพนะคะ ให้เกิดรูปทรง ให้เกิดรูปร่างก่อน และ ต่อด้วยสีเมจิกหรือปากกาสีนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ นักเรียน หรือถ้านักเรียนไม่มีสีเมจิกสามารถใช้สีไม้แทนได้นะคะ เพราะว่าเราเอามาตกแต่งภาพเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือกระดาษสีนะคะ กระดาษสี อันนี้คุณครูฉีกไว้แล้วนะคะ กระดาษสีที่คุณครูฉีกไว้แล้วจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วคุณครูจะมาสอนให้นักเรียนฉีกกระดาษเบื้องต้นก่อนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปฉีกกระดาษด้วยกันเลยนะคะ วิธีการฉีกกระดาษนะคะ ให้นักเรียนฉีกแค่พอดี 1 ชิ้นออกมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้ฉีกเป็นแนวตั้งนะคะ หรือแนวนอนก็ได้ ให้เป็นรูปร่างที่เป็น แบบนี้ ยาวๆนะคะ แล้วก็ ฉีก เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใหญ่มากเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาพื้นที่เล็กๆที่เราจะต้องแปะลงไปนั้นอาจจะเกิดจากการวาดเลย ถ้านักเรียนวาดภาพเล็ก นักเรียนก็ต้องฉีกให้เล็กลง ถ้านักเรียนวาดภาพใหญ่ก็ฉีกให้พอดีนะคะ แต่ไม่ต้องฉีกใหญ่มากนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ อย่างเงี้ยถูกต้องนะคะ ฉีกได้ให้ได้ขนาดเท่านี้ถูกต้องนะคะ โอเค แต่ถ้าฉีกแบบนี้ ใหญ่ไปนะคะ อย่างนี้ใหญ่ไป นี้ใหญ่ไปก็คือแปะลงไปก็จบงานแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะไม่สนุกนะ เพราะฉะนั้นเราฉีกให้เล็กๆนะคะ วิธีฉีกกระดาษมีฉีกให้เป็นรูปร่างก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนสามารถใช้เวลาในการฉีก อย่างเช่นครูจะฉีกให้ดูเป็นรูปร่าง อะไรเอ่ย ลองทายดูสิ บางพื้นที่เราอาจจะใช้ การฉีกรูปร่างเพื่อตกแต่งก็ได้ อันนี้กระดาษสีแดงที่คุณครูจะฉีกให้ดูนี้เป็นรูปร่างพอมองออกกันหรือยังเอ่ย รูปร่าง หัวใจนะคะ อันนี้เราสามารถนำมาตกแต่งได้ หรือว่าอย่างเช่นที่คุณครูบอกว่ากรรไกรมีไว้ทำอะไรไม่ค่อยนิยมนำมาใช้จากการฉีกกระดาษแปะ เพราะว่า อาจเกิดอันตรายได้ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้อย่างมุมตรงนี้มันดูไม่เป็นรูป มันดูไม่มีความคม แล้วก็สามารถตัด โดยการใช้กรรไกรเล็มได้นะคะ เล็มให้มันมีลักษณะที่สวยงามตามความต้องการของนักเรียนเอง ก็จะได้ ลักษณะหน้าตาอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นการฉีกเราจะสวยมากนะคะ นักเรียน เราจะได้ภาพหัวใจ1ชิ้นมาไว้สำหรับแปะนะคะ แล้วเราจะเอามาใช้ในงานด้วย โอเค ต่อไปเรามาต่อกันที่ การเริ่มต้นของการทำงาน1นะคะ นักเรียนจะต้องแปะกระดาษ แปะเทปกาวที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่นี้ ที่ขอบกระดาษนะคะ เสร็จแล้ว นำดินสอ มาวาดรูปร่างนะคะ รูปร่างโดยที่นักเรียนไม่ต้องใส่รายละเอียด เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูและเราจะทำไปพร้อมกันนะคะ แต่ว่าถ้าทำไปพร้อมกันนี่คุณครูจะให้อิสระในการที่นักเรียนสามารถเลือกรูปภาพเองได้โดยเป็นรูปทรงง่ายๆ อย่างเช่นผลไม้นะคะ ของคุณครูจะทำให้ดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนก็จะเริ่มต้นที่ การวาดผลไม้ชนิดหนึ่ง ลองเดาดูซิว่าคุณครูกำลังวาดอะไร นะคะ เวลาวาดรูปนักเรียนไม่ต้องกดดินสอมากนะคะ เพราะว่าเราอาจจะวาดผิดแล้วก็ จะต้องมีการลบ นะคะ อันนี้เป็นรูปทรงวงกลมนะคะ เราเริ่มจากรูปทรงง่ายๆก่อนนะคะ ผลไม้เป็นรูปทรงที่ง่ายที่สุด จะเป็นวงกลม เป็นลักษณะครึ่งวงกลม เราแค่ ร่างเอาไว้ให้ดูนะคะ ว่าเราจะแปะอะไรบริเวณตรงไหนนะคะ เริ่มต้นของการทำงาน โอเค ทีนี้มองออกไหมเอ่ยว่าภาพที่คุณครูวาดนั้นเป็นผลไม้ชนิดใด ก็จะเห็นว่าเป็น แตงโมกับมังคุดนะคะ ฉะนั้นเราก็จะมาฉีกกระดาษนะคะ ที่เป็นสีของผลไม้แต่ละชนิด เริ่มที่แตงโมนะคะ แตงโมก็เป็นกระดาษสีแดง ไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษสีนะคะ ถ้าเป็นกระดาษที่เหลือใช้แล้วมีลักษณะที่เป็นสีแดงเหมือนกัน เราก็ใช้กระดาษชนิดนั้นได้ นักเรียนจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะคะ เนาะหรือกระดาษที่เราไม่ใช้แล้ว อย่างเช่น ปกนิตยสารนะคะ หนังสือพิมพ์ นะ แต่หนังสือพิมพ์จะไม่มีสีกระดาษจะออกเป็นสีดำๆสีออกเทาๆนะคะ อาจจะไม่มีสีสันเท่าไหร่นะ เสร็จแล้ววิธีการทำนะคะ คุณครูจะให้นำกาวนะคะ ถ้าง่ายที่สุดก็จะเป็นกาวแท่งนะคะ นักเรียน กาวแท่งนะ เราก็หมุนมาแค่พอดีใช้นะคะ พอดีใช้งาน เสร็จแล้วก็ทาลงไปบริเวณที่เราต้องการจะแปะนะคะ แค่บริเวณที่ต้องการแปะสีนั้นก่อนนะคะ เริ่มต้นที่เป็น มังคุดก่อนนะคะ เวลาทำงานถ้ามีอะไรที่อยู่ระยะหน้า ให้เราเริ่มต้นที่ตรงนั้นก่อนนะคะ นะ ก็ทาลงไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการแปะนะ ถ้าเราทาเลยออกไปก็อาจจะเลอะไปในส่วนอื่น แล้วก็ อาจจะต้องมีการซ่อมแซมงานของตัวเอง ถ้าให้ง่ายที่สุดควรจะทาบริเวณที่เราต้องการแปะงานเท่านั้น นะคะ ดูให้มั่นใจว่าเราทา เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราทาเสร็จแล้วก็ให้แปะ จริงๆแล้วมังคุด มีสีที่เป็นสีม่วง แต่สีที่ใกล้เคียงกับสีม่วงก็จะออกเป็นสีม่วงชมพู ให้เรียนดูจากตรงนี้คุณครูฉีกกระดาษมาเป็นสีม่วงเข้มแล้วก็สีม่วงอ่อนนะคะ เวลาเราแปะแล้วก็ อาจจะดูตรงนี้ เช่น ด้านล่างนะคะ เป็นสี ม่วงเข้ม นะคะ จริงๆนักเรียนสามารถแปะไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดกาวมัน ส่วนของกาวมันยังติดไม่หมดแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง นักเรียนแปะให้เต็มเลยนะคะ อย่างเช่นอย่างที่คุณครูบอก ถ้าเราฉีกกระดาษที่มีขนาดใหญ่เกินไปก็อาจจะง่ายยากหน่อย ในพื้นที่ที่เล็ก แต่ถ้าง่ายขึ้นมาหน่อยก็ควรจะวาดภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แปะให้เต็มเลยค่ะ อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ นักเรียนก็เวลาใช้งานก็ทากาวให้แค่พอดีพอดีนะคะ อย่าทาจนเยิ้มเกินไป เพราะว่าอาจจะเลอะเทอะได้นะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้กาว แล้วก็อุปกรณ์ที่มีของเป็นของมีคม แปะให้เต็มเลย ถ้าใหญ่เราก็ฉีกให้เล็กลงนะคะ พยายามแปะอย่าให้เหลือสีขาว นะคะ แปะให้เต็ม ถ้านักเรียนแปะแล้ว แปะจนเต็มแล้วรู้สึกว่ายังเหลือบริเวณที่เป็นสีขาวอยู่ ให้เราทากาวซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วแปะให้เต็มเลย มันก็จะเหนียวเหนียวนิดนึง ถ้าในส่วนตรงนี้แปะเสร็จแล้วให้นักเรียนทาบริเวณพื้นที่ต่อไป นะคะ อย่างเช่นตรงมงกุฎของมังคุดนะคะ เราดูว่าเป็นสีอะไรให้เราฉีกกระดาษเตรียมไว้ให้เรียบร้อยว่าภาพที่เราจะทำนั้นมีสีอะไรบ้าง สีเขียวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพที่ออกมาสมบูรณ์แล้วจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะ การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสร้างงานศิลปะการปะติดจากกระดาษนะคะ โดยการวาดผลไม้แล้วปะติดกระดาษสีลงไปในภาพผลไม้คนละหนึ่งอย่างพร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงามเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ